ไอ โอ ซี เมมเบอร์ แล้วในฐานะของรองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ รู้สึกดีใจ ที่ได้มาอยู่ท่ามกลางพวกท่านในวันโอลิมปิกเดย์ในวันนี้ค่ะ วันเกิดของโอลิมปิกค่ะ ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนค่ะ เพื่อเป็นการรำลึกถึงการก่อตั้ง โอลิมปิก คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย จึงได้ จัดงานวันนี้ขึ้นค่ะ ร่วมกับสถานทูตฝรั่งเศสและ พี่น้องชาวฝรั่งเศสที่อยู่ในประเทศไทยค่ะ วันโอลิมปิกนี้เราจัดกันเพื่อระลึกถึงการก่อตั้ง ของคณะกรรมการโอลิมปิกสากลเมื่อ หนึ่งร้อยสามสิบ ปีที่แล้วค่ะ โดยท่านบารอนปีแอร์เดอกูแบแตง ชาวฝรั่งเศสค่ะ จึงเป็นที่มาของการที่พวกพี่ทุกท่านมารวมตัวกันตรงนี้วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ด้วย วัน โอลิมปิกครั้งนี้เนี่ยที่จะจัดขึ้นที่ปารีสเนี่ยค่ะ จะมีความสำคัญมากในประวัติศาสตร์โอลิมปิกโดยเฉพาะของประเทศฝรั่งเศส ประเทศฝรั่งเศสเคยเป็น เจ้าภาพมาแล้ว และเมื่อถึงเมื่อนับถึงครั้งนี้นะคะ ครบร้อยปีพอดีที่ประเทศฝรั่งเศสเป็นเจ้าภาพจัด ขณะนั้นเป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ค่ะร้อยปีพอดี ทางประเทศฝรั่งเศสก็จึงจัด เหตุการณ์แล้วก็กิจกรรมอันสำคัญสำคัญไว้มากมาย เราจะขออนุญาตแบ่งปันแค่เล็กน้อยบางส่วน พิธีเปิดค่ะ ทุกคนรอคอยว่าจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์โอลิมปิกเกมส์ คือไม่อยู่ในสนามกีฬาค่ะ แต่จัดขึ้นใจกลางเมืองและบน เส้นทางของแม่น้ำแซน ล่องไปตามแม่น้ำแซนค่ะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่พิธีเปิดเจ้าภาพไม่เก็บค่าเข้าชม เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนมีส่วนร่วมได้ชมพิธีเปิดโอลิมปิก โอลิมปิกเกมส์ปารีส สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ โดยคาดว่าจะมีผู้ชมประมาณ ห้าแสน คน เฝ้าชมพิธีเปิดค่ะ ในขณะที่จะมีนักกีฬาประมาณ หนึ่งหมื่นห้าร้อย คน จาก สองร้อยหก ชาติค่ะ การก่อสร้างหมู่บ้านนักกีฬาที่เมื่อกี้พวกเราคุยกันอยู่ข้างหลัง ตึกใดเตี้ยกว่า ยี่สิบแปด เมตรจะทำด้วยไม้ค่ะ และ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สิ่งปลูกสร้างหมู่บ้านนักกีฬาก็จะเป็นวัสดุที่ ทน ทนความร้อนแล้วก็หล่อให้เกิดความเย็น แล้วก็จะสามารถหล่อให้เย็นได้เขาบอกว่า ห้าสิบ ปีเออไม่ใช่ไม่ใช่ ถึงปี สองพันห้าสิบ ค่ะ ค่ะ หรือว่านานกว่า สองพันห้าสิบ แล้วก็พื้นก็จะหล่อระบบทำความเย็นค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อหมู่บ้านนักกีฬา เมื่อกี้พี่พี่ต้อมธนาบอกว่าไม่ติดแอร์ ไม่ติดแอร์แต่ว่ามีเทคโนโลยีนี้มาใช้ ค่ะ เตียงนอนนักกีฬาค่ะทำจากกระดาษล้วนๆ เรียกว่า cardboard ค่ะ รับน้ำหนักนักกีฬาที่จะนอนบนเตียงแต่ละเตียงได้ ทดสอบมาแล้วว่าได้ สองร้อย กิโลกรัมต่อเตียง ผลิตมา หนึ่งหมื่นหกพัน เตียงค่ะ แล้วก็ผลิตด้วยโรงงานเดียวกับที่ทำเตียงกระดาษในหมู่บ้านนักกีฬาในโตเกียวโอลิมปิกเกมส์ค่ะ และเตียงเหล่านี้หลังจากเสร็จปารีส สองพันยี่สิบสี่ โอลิมปิกเกมส์จะนำไปรีไซเคิลค่ะ การแข่งขันกีฬาบางประเภทก็จะถูกนำออกมานอกสนาม เช่น พวกเราจะเห็นกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดแข่งที่หอไอเฟลค่ะ กีฬาขี่ม้าเข้าไปแข่งในพระราชวังแวร์ซายค่ะ กีฬาเซิร์ฟค่ะไปแข่งที่เกาะตาฮิติค่ะ เป็นเกาะที่ใหญ่ในดินแดนพ้นทะเลของประเทศฝรั่งเศสค่ะ การเต้นเบรกแดนซ์ก็ถูกบรรจุด้วยในโอลิมปิกเกมส์ค่ะ เต้นเบรกแดนซ์เข้าไปอยู่ในโอลิมปิกเกมส์แล้ว วิ่งมาราธอนนักวิ่งทุกท่านค่ะ นักกีฬาสมัครเล่นมาราธอนทุกท่านจะสามารถวิ่งบนเส้นทางแข่งขันของนักกีฬา วิ่งค่ะนักกีฬากรีฑาเส้นทางเดียวกันเลยแค่เพียงว่าออกสตาร์ทไม่พร้อมกันกับนักกีฬาระดับโลกค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่กราบเรียนไม่กราบเรียนไม่ได้ สัดส่วนนักกีฬาชายและหญิงเท่ากันเป๊ะค่ะ จำนวนนักกีฬาชายกับหญิงที่ปารีส สองพันยี่สิบสี่ โอลิมปิกเกมส์เท่ากันเป๊ะ มีกีฬา สามสิบสอง กีฬาค่ะสำหรับ โอลิมปิกเดย์โอลิมปิกเกมส์ค่ะ และก็พาราโอลิมปิกเกมส์จะมีกีฬาทั้งสิ้น ยี่สิบสอง ชนิดกีฬาค่ะ อาสาสมัครค่ะ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย คนจะบริการทุกภาคส่วนในโอลิมปิกเกมส์ค่ะ เหรียญโอลิมปิก เหรียญทอง เหรียญเงิน เหรียญทองแดง ทำจากชิ้นส่วนเหล็กที่มาจากหอไอเฟลค่ะ เรา เราขออนุญาตบอกชื่อผู้ออกแบบเหรียญสักนิดนึงพูดพวกท่านคงจะได้ยินแบรนด์เนมนี้แล้วก็ดีไซเนอร์นี้นะคะชื่อโชเม่นักออกแบบจิวเวลรี่ชื่อดังเป็นผู้ออกแบบเหรียญค่ะเหรียญทองเหรียญเงิน เหรียญทองแดงเนี่ยค่ะ ค่ะนี่ก็แค่บางส่วนของสิ่งที่น่าจะว้าวสำหรับปารีส สองพันยี่สิบสี่ โอลิมปิกเกมส์ค่ะ ค่ะขอกราบขอบพระคุณมายัง ท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ท่านประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยรวมถึงคณะกรรมการทุกท่าน สถานเอกอัครราชทูต สาธารณรัฐฝรั่งเศสประจำประเทศไทยค่ะ การกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะ กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ กรุงเทพมหานคร คณะที่ปรึกษาด้านการค้าต่างประเทศแห่งประเทศฝรั่งเศสค่ะ ผู้สนับสนุนทุกท่านที่กรุณา ร่วมมือและอนุเคราะห์การจัดงาน Olympic Day ในวันนี้ค่ะ กราบขอบพระคุณทุกท่านในที่นี้และทุกครอบครัวที่กรุณามาร่วมกิจกรรมในวันนี้ค่ะ กราบขอบคุณวันนี้เราเห็นหลายคนไปร่วมเล่นกีฬาในจุดต่างๆเป็นการช่วยกันสนับสนุนให้สังคมไทย ทุกคนมีกีฬาหรือการออกกำลังกายอยู่ในชีวิตประจำวันค่ะ ตามคติพจน์ของโอลิมปิก เร็วขึ้นสูงขึ้น แข็งแรงขึ้นด้วยกันค่ะ และบรรลุวัตถุประสงค์แห่งคุณค่าของโอลิมปิก ทั้งสามประการค่ะ ความเป็นเลิศ ความเคารพ และมิตรภาพค่ะวันนี้มีครบ ค่ะ ทุกคนทุกช่วงอายุสามารถออกกำลังกายและเล่นกีฬาได้ และใช้หลักการของโอลิมปิกที่เรากล่าวไปแล้วเมื่อกี้นี้ ยึดมั่นได้ตลอดชีวิตค่ะขอกราบขอบพระคุณมากค่ะ
กราบขอบพระคุณครับคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลนะครับท่านรองประธาน